ตอนนี้ฟองเกิดปัญหาแล้วค่ะ หารถตัวเองไม่เจอทุกคนลองดูดิ ฟองไม่รู้ว่ารถฟองไปจอดไว้ตรงไหนอะ่ะ มีใครเคยเจอปัญหาแบบนี้บ้างไปจอดที่ห้างแล้วก็หารถตัวเองไม่เจออะแต่ปัญหานี้จะหมดไป <laughs> ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณใช้นิสสันเทียน่านะคะ นี่ทุกคนมันมีปุ่มอันนี้มา เรากดปุ่มตรงนี้หนึ่งทีนะคะ แล้วมันก็จะบอกว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะตอนนี้ผมหาไม่เจอ นี่ไงทุกคน <laughs> น้องอยู่นี่ ผมกดปลดล็อกก่อนเดี๋ยวคนด่า มีก็ถ้าสมมติว่าใครนะคะ ชอบแบบว่า ลืมว่ารถอยู่ตรงไหนจำไม่ได้ ไปจอดอยู่ห้างก็จำไม่ได้นะคะ ซื้อนิสสันเทียน่าคันนี้นะคะ ปัญหานั้นจะหมดไปอะค่ะ คันนี้เป็นตัว เจ สามสิบสาม เครื่อง สองพัน ค่ะทุกคน รถปี สองพันสิบสี่ จดใช้ปี สองพันสิบหก นะคะ ขายเท่าไหร่ดีอะเรื่องราคาเดี๋ยวฟองปักหมุดบอกนะคะ แต่ถ้าใครใจร้อนโทรหาฟองได้เลยค่ะ เบอร์อยู่หน้าโปรไฟล์นะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ฟองนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันร้องจริง เห็นไหม